สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเก็บโค้ดส่วนลด Shopee 88 เก็บง่ายๆ เตรียมช็อปกันในวันที่ 8 สิงหาคม ถึงวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นี้ครับ Shopee 88 เป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักช็อปที่ต้องการซื้อสินค้าในราคาประหยัด และได้รับประสบการณ์ช้อปปิ้งที่น่าประทับใจ หากคุณกำลังมองหาสินค้าชิ้นใดอยู่ เข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดและส่องดีลสินค้า ตามพิกัดที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์ได้เลยครับ และนี่คือโพยโค้ดเด็ด 88 ครับ เตรียมช็อปใหญ่ 8 สิงหาคม 67 นี้ที่ Shopee ครับ มีหลายโค้ดส่วนลดนะครับที่น่าสนใจ ลองดูกันครับ ตามลิงก์ที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ จะเข้ามาที่หน้านี้เลยครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเก็บโค้ดส่วนลดนะครับคุณผู้ชมมีหลายโค้ดเลยนะฮะ แนะนำให้คุณผู้ชมนั้น เลื่อนขึ้นมาเลยฮะเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม นะฮะก็เขาจะมีรายละเอียดบอกนะครับว่ามีโค้ดส่วนลดอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมให้ กดเก็บโค้ดนะครับ โดย เลือกเก็บทั้งหมดก็ได้นะฮะ ลองดูนะครับคุณผู้ชมนะฮะหรือว่าจะเก็บทีละโค้ดก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ อย่าลืมอ่านเงื่อนไขการใช้โค้ดนะครับคุณผู้ชม เก็บโค้ดเตรียมช็อปเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็รอช็อปกันในวันที่ 8 สิงหาคม 67 นี้ครับ แล้วก็แนะนำให้ส่องดีลสินค้าที่สนใจนะครับ เพิ่มใส่รถเข็นไว้รอช็อปกันนะครับ ก่อนช็อป 88 นี้นะครับ ก็อย่าลืมเปรียบเทียบราคาแล้วก็ ดูสินค้าที่มีส่วนลดนะครับ แล้วก็ดูร้านค้านะครับ ดูรีวิว ประกอบการตัดสินใจ ก็ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ขอ 10 ไลค์ และพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ